กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับดวงรายเดือนประจำวันที่1ถึง30 มิถุนายน 2566 ค่ะใครเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะมารอฟังเลยคุณคะเริ่มต้นจากดวงการงานค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะบอกเลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องมีภาวะความเครียดสูงคุณคะมีการชี้วัดที่น่ากลัวน่ากลัวคุณขาใครก็ตามนะคะปีนี้โดยเฉพาะเดือนมิถุนาเนี่ยถ้าเกิดคุณสามารถที่จะอดทนผ่านไปได้คุณขาผ่านฉลุยอย่างแน่นอนเป็นเพียงแค่เดือนนี้เท่านั้นกับการชี้วัดที่ดูหนักหน่วงคุณขาเรื่องราวของการเงินสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะเดียนบอกเลยนะคะคุณขาเงินที่เก็บออมอยู่อาจจะมีการหยิบยกมาบำรุงรักษาอยู่2สิ่งค่ะ1บำรุงรักษาตัวเองจากเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีคุณขาในส่วนข้อที่2นะคะเรื่องของรถบ้านต่างๆสิ่งต่างคุณขาเดียนอยากจะบอกคุณว่าเตรียมความพร้อมเตรียมใจไว้เลยคุณขาการ service ในครั้งนี้การรักษาในครั้งนี้เป็นผลดีในระยะยาวอย่ารู้สึกอุ้ยตายน้อยฉันต้องจ่ายเงินมันเป็นสิ่งที่สมควรต้องจ่ายจ่ายแล้วจะดีในภายภาคหน้าค่ะ ในเรื่องความรักคนโสดนะคะเตรียมตัวสละโสดคุณขาเพราะดวงคุณพุ่งมากคุณขาเรื่องความรักบอกเลยความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะส่วนคนที่มีคู่นะคะคุณขาช่วงระหว่างนี้เข้าใจกันมากขึ้นที่สำคัญคือเหมือนกับคุยกันมากขึ้นและทำความเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองเอาง่ายๆผ่านการทะเลาะกันมามากแล้วคุณขาปีนี้เป็นปีที่คุณนิ่งลงในเรื่องความรักโดยเฉพาะชีวิตคู่ค่ะส่วนเรื่องของสุขภาพนะเทียนบอกเลยค่ะคุณขาภาวะเรื่องของภูมิแพ้กำเริบค่ะใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะประจำเดือนมิถุนาเนี่ยตลอดทั้งเดือนดูแลรักษาตัวเองให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอเพราะคุณเองเนี่ยฮะต้องบอกว่าติดซีรีส์นอนดึกตื่นเช้าต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพค่ะของมงคลจากเพจกันจนมาแล้วนะคะคุณขาส่วนของการ์ดรวยคุณขาสามารถจะติดไว้ในตรงโทรศัพท์ด้านหลังก็ได้พกใส่กระเป๋าสตางค์ก็ได้นะคะเสริมความร่ำรวยค่ะคุณขาอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นคำอวยพรที่ดีคำว่ารวยเพื่อความสบายใจและความรุ่งเรืองร่ำรวยคุณขาสำหรับใครนะคะสนใจอยากจะจับจองของมงคลนะคะเข้าไปที่เพจกันจนหรือติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะนะคะดวงประจำเดือนมิถุนา2566เนี่ยค่ะบอกเลยดวงการงานคุณขาช่วงระหว่างนี้คุณเคลียร์งานได้อย่างสบายเพราะที่ผ่านมาค่ะคุณขาคุณเนี่ยผิดพลาดมาแล้วคุณปรับตัวเองมาแล้วคุณเจอแรงดุแรงกดดันมาแล้วเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนคุณขาคุณจะมีโอกาสดีๆมากมายโดยเฉพาะการได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เล็งเห็นจากสิ่งที่คุณเคยผิดพลาดจากที่ผ่านมาจากนี้ไปเรื่องการงานดีค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะบอกเลยค่ะคุณขาลุ่มลุ่มดอนดอนเพราะคุณเองมีคนช่วยใช้เงินเยอะมากคุณขาบอกเลยนะคะการเงินของคุณเองเนี่ยคุณเองถ้าเกิดตัดในเรื่องความช่วยเหลือตัดในเรื่องความใจดีใจใหญ่คุณเงินเหลือเยอะมากแต่คุณเองเนี่ยใจของคุณเป็นคนที่ใจดีค่ะใจดีเกิน limit ชีวิตเกินร้อยเงินเลยหมดคุณขาต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะคะคุณขาปฏิเสธได้ให้ปฏิเสธและกลับมาวางแผนทางการเงินให้ดีแล้วคุณจะรอดค่ะ เรื่องความรักนะคะบอกเลยคุณขาใครอยากจะมีคู่โดยเฉพาะคนโสดคุณต้องลากตัวเองเข้าสังคมให้ได้ทั้งที่คุณไม่ชอบฟังดีนะคะทั้งที่คุณไม่ชอบเข้าสังคมคุณต้องเริ่มนะคะสำหรับใครที่โสดอยากจะมีคนรักอยากจะมีแฟนคุณต้องเข้าหาสังคมค่ะหรือเปิดเรื่องของออนไลน์เปิดภาพลักษณ์ของตัวเองมากขึ้นแล้วคุณจะมีความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะ ส่วนเรื่องของชีวิตคู่นะคะคุณขาคุณความรักจืดจางค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กันมานานอาจจะเป็นเพราะอยู่ใกล้ชิดกัน24ชั่วโมงอาจจะเป็นเพราะด้วยตัวคุณเองเนี่ยไม่เคยมีเวลาหรือจังหวะได้พูดคุยถึงข้อเสียซึ่งกันและกันคุณขาเรื่องความรักกับชีวิตคู่คนที่เกิดวันจันทร์เลยทำให้มีภาวะชีวิตที่มีความจืดจางคุณคุยกันหน่อยนะคะทำความเข้าใจคุยกันหน่อยเปิดใจกันหน่อยคุณแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่คุยเลยชีวิตคู่อาจจะพังวินาศสันตโลได้เดียนเตือนไว้ก่อนนะคะต้องคุยกันดีๆค่ะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะคุณขาต้องบอกชีวิตนี้เนี่ยคุณมีความโชคดีคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่อาจจะดูแลตัวเองดีหรือการกินอาหารการกินคุณระมัดระวังตัวเองมากขึ้นจากที่ผ่านมาหรือเอาง่ายๆที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจออะไรสักอย่างกลับกลายทำให้คุณเนี่ยต้องดูแลตัวเองอย่างเคี่ยวเข็นทำให้ปีนี้ค่ะโดยเฉพาะเดือนมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยสุขภาพเนี่ยเริ่มดีขึ้นถือว่าดีค่ะของมงคลจากเพจกันจนมาแล้วนะคะคุณขาคุณที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะมีความเป็นมงคลมากมายค่ะเริ่มจากอะคริลิกรวยก่อนเลยนะคะคุณขาใครนะคะอยากมีอักษรรวยมีความเป็นมงคลวางไว้โต๊ะทำงานวางในตู้เซฟค่ะเสริมความเป็นมงคลความร่ำรวยมีความหมายที่ดีค่ะนะคะสำหรับใครนะคะสนใจอยากจะจับจองของมงคลนะคะเข้าไปที่เพจกันจนหรือติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะดวงรายเดือนประจำวันที่ 1-30 มิถุนายน 2566 เดียนบอกเลยนะคะดวงการงานนะคะต้องบอกคุณเนี่ยต้องลดความเหวี่ยงลงค่ะเพราะคุณเองเป็นคนเต็มที่คนเกิดวันอังคารเป็นคนตรงและตรงตรงมากคุณขาบางทีการที่คุณตรงเกินไปเนี่ยทำให้คนรอบข้างอึดอัดคุณควรจะต้องระมัดระวังมากขึ้นหาคุณขา เจตนาคุณดีเกินร้อยคุณแต่คนรอบข้างจะเริ่มไม่ไหวกับคุณต้องระมัดระวังนะคะใครที่อารมณ์สวิงใครที่อารมณ์มีปัญหาหรือใครก็ตามที่มีภาวะชีวิตที่มีความรู้สึกว่าเต็มที่กับงานเกินกว่าเหตุต้องใช้คำพูดนี้นะเต็มที่ต้องมีกึ่งกลางคุณขาไม่งั้นคนรอบข้างจะมีปัญหาเหมือนคุณคนที่เกิดวันอังคารช่วงระหว่างนี้ต้องนิ่งให้มากที่สุดไม่งั้นคนรอบข้างจะเกิดการกดดันทำให้งานมีปัญหาได้ต้องระมัดระวังค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะบอกเลยค่ะคุณขาสภาพคล่องดีไม่มีปัญหาสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมคนเกิดวันอังคารนะคะคนเกิดวันอังคารเป็นคนขยันค่ะคุณเองนะคุณมีความรู้สึกคุณสู้ไม่ถอยอันนี้เรื่องเนี่ยเดียนยกย่องค่ะทำให้การเงินของคุณเนี่ยคุณเป็นคนสู้การเงินเลยทำให้มีโอกาสสะดุดน้อยหรืออาจจะสะดุดบ้างแต่คุณก็ผ่านมันไปได้เพราะคุณเป็นคนขยันค่ะในเรื่องความรักนะคะคนโสดบอกเลยคุณขาช่วงระหว่างเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยฮะความรักดีดีคนโสดบริหารเสน่ห์ดีนะคะคุณขามีคนเข้ามาทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์เพราะคุณเปิดทุกช่องทางคุณขาคุณเหงาเหรอคะเดี๋ยวอยากจะรู้นะคะแต่ต้องระมัดระวังนะคะช่วงระหว่างนี้คนเข้ามาเยอะก็จริงแต่คุณต้องเลือกให้ดีที่ผ่านมาเนี่ยคุณขาเข้ามาเยอะมากแต่คุณจะรู้สึกว่าไม่มีใครโสดเลยสักคนนั้นคนที่โสดดูดีๆฮะช่วงนี้เข้ามาเยอะก็จริงเช็คดีๆว่าเขาโสดหรือเปล่าส่วนเรื่องของคนที่มีคู่ค่ะบอกเลยความรักช่วงนี้เข้าใจกันมากขึ้นฮะเพราะที่ผ่านมาเจอเรื่องราวทั้งเงินทั้งงานเขาประทับใจคุณจากการที่คุณเนี่ยช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการเงินหรือเวลาที่เขามีภาวะสุขภาพต่างๆคุณขาชีวิตคู่เนี่ยดูแลกันไปลิ้นกับฟันกระทบกันบ้างแต่คุณเนี่ยดูแลเขาดีอันนี้ความรักชีวิตคู่เดียนไม่ห่วงค่ะคุณขาส่วนเรื่องสุขภาพนะคะบอกเลยค่ะคุณขาคุณเกิดจากภาวะความเครียดอย่างเดียนบอกค่ะงานคุณเองเนี่ยคุณไม่ปล่อยวางส่วนงานคุณเองคุณซีเรียสมากคุณมีความรู้สึก fix มากคำพูดการจาการตรงไปตรงมามากเกินไปส่งผลให้กระทบเรื่องสุขภาพคุณเครียดฮะมีภาวะไมเกรนสูงต้องผ่อนตัวเองต้องบอกตัวเองต้องตั้งสติตัวเองให้ดีที่สำคัญ relax ให้มากสุขภาพจะดีค่ะของมงคลจากเพจกันจนมาแล้วนะคะคุณขาส่วนของการ์ดรวยคุณขาสามารถจะติดไว้ในตรงโทรศัพท์ด้านหลังก็ได้พกใส่กระเป๋าสตางค์ก็ได้นะคะเสริมความร่ำรวยค่ะคุณขาอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นคำอวยพรที่ดีคำว่ารวยเพื่อความสบายใจและความรุ่งเรืองร่ำรวยคุณขาสำหรับใครนะคะสนใจอยากจะจับจองของมงคลนะคะเข้าไปที่เพจกันจนหรือติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะดวงรายเดือนประจำวันที่ 1-30 มิถุนายน 2566 ค่ะ เรื่องของการงานคุณขา คุณต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้อย่าเล่าอะไรให้ใครฟังเด็ดขาดคุณฟังดีนะคะ คุณขาคุณเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ คุณเปิดเผยทั้งหมดไม่ได้นะคะ บางทีพอคุณเริ่มสนิทกับใครโดยเฉพาะคนใหม่ๆ หรือคนเก่าๆที่คุณเคยมีบทเรียนในชีวิตทุกครั้งที่คุณเล่าเรื่องความลับ หรือเล่าเรื่องอะไรใครฟังทุกคนจะบอกรู้มาจากคุณ แล้วก็ทะเลาะกันไปเป็นระนาว ต้องระวังค่ะช่วงระวังนี้เป็นช่วงจังหวะที่ไม่ควรพูดถึงเรื่องใครเลย ไม่ควรเอ่ยชื่อบุคคลที่3คุณขาเพราะจะส่งผลให้คุณมีปัญหาในเรื่องงานได้ต้องระมัดระวังค่ะ ส่วนการเงินนะคะคุณขาคุณมีโอกาสนะคะในการที่ประสบความสำเร็จค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อรถการซื้อบ้านการเก็บอสังหาต่างๆเรื่องราวต่างๆเรื่องการเงินคุณดีขึ้นคุณขาเพราะคุณเป็นคน manage บริหารเงินเนี่ยได้ดีที่ผ่านมาคุณมีข้อผิดพลาดเยอะมากกับการใช้เงินแต่พอมาปีเนี้ยโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นไปการเงินคุณดีขึ้นจากการวางแผนที่ดีค่ะเรื่องของความรักคนโสดคุณขาไม่มีความเข็ดจำในเรื่องความรักบอกเลยคุณขาเจ็บไม่จำนะคะคุณมันเป็นเรื่องปกติคุณขาเดียนยังมีความรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่ไม่ควรจำและไม่ควรเจ็บถูกไหมคะมีมันไปเรื่อยๆแต่ไม่ดีนะคะคุณขาอย่าเป็นแบบดิฉันโดยเฉพาะคุณค่ะเรื่องความรักพิจารณาหน่อยช่วงไหนพักได้ควรจะพักช่วงนี้ว่างไว้หน่อยก็ดีไม่งั้นคุณอาจจะบาดเจ็บเรื่องความรักได้อย่าหาว่าดิฉันไม่เตือนนะคะคุณขา ส่วนคนที่มีคู่ค่ะมีปากเสียงกันแน่นอนมันต้องมีบ้างคุณขากระทบกระทั่งลิ้นกับฟันนะคะอาจจะมีกันบ้างแต่เดียนแนะนำแบบนี้ค่ะช่วงระหว่างเดือนมิถุนาตลอดเดือนเนี่ยอะไรก็ตามเป็นคำพูดที่ก่อเกิดปัญหาได้อะไรก็ตามเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องทะเลาะกันคุณขาอย่าพูดเด็ดขาดเงียบไว้ดีกว่าชีวิตความรักเนี่ยคุณจะมีความสุขมากขึ้นถ้าเกิดคุณเลือกที่จะพูดในคำที่ไม่ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะคุณขาช่วงระหว่างนี้คุณขาดการออกกำลังกายคุณกลับมาดูแลตัวเองนิดนึงอาหารการกินการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอเดียนว่าคุณน่าจะหนักไปเรื่องการพักผ่อนน้อยมากกว่าเพราะติดซีรีส์ติดหนังช่วงระหว่างนี้หนังกันมาเยอะแยะมากมายหรือคุณปรับเปลี่ยนเวลาเนี่ยไม่เต็มที่ทำให้คุณเองเนี่ยพักผ่อนน้อยส่งผลให้สุขภาพมีปัญหาต้องระมัดระวังค่ะของมงคลจากเพจกันจนมาแล้วนะคะคุณขาคุณที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะมีความเป็นมงคลมากมายค่ะเริ่มจากอะคริลิกรวยก่อนเลยนะคะคุณขาใครนะคะอยากมีอักษรรวยมีความเป็นมงคลวางไว้โต๊ะทำงานวางในตู้เซฟค่ะเสริมความเป็นมงคลความร่ำรวยมีความหมายที่ดีค่ะนะคะสำหรับใครนะคะสนใจอยากจะจับจองของมงคลนะคะเข้าไปที่เพจกันจนหรือติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะดวงประจำเดือนมิถุนา 2566 ตั้งแต่1ถึง30 นะครับบอกเลยค่ะดวงการงานช่วงระหว่างนี้ดวงคุณขึ้นมากคุณขาคุณมีโอกาสได้รับการทาบทามไปทำงานที่ใหม่คุณมีโอกาสได้รับการโปรโมทในเรื่องของงานคุณมีแรงบันดาลใจใหม่ๆคุณมีความรู้สึกคุณอยากทำอะไรช่วงระหว่างนี้ลุยเลยค่ะเพราะดวงการงานคุณเลิศมาก ส่วนเรื่องของการเงินคุณขาช่วงระหว่างนี้นะคะคุณต้องระมัดระวังนะคะเพราะด้วยตัวคุณเองเนี่ยคุณลงกับเงินค่ะคืออะไรทราบไหมคะเวลาคุณเครียดอกหักความรักทะเลาะวิวาทหงุดหงิดอะไรคุณก็จะช้อปปิ้งออนไลน์คุณจะช้อปปิ้ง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 ทั้งหมดทำให้เงินคุณที่ผ่านมาหมดไปกับการละเลงการใช้เงินคุณต้องระมัดระวังนะคะตั้งแต่ปี 2566 ปีนี้เริ่มจากมิถุนาต้องเก็บเงินหน่อยคุณขาที่ผ่านมาคุณใช้ระนาวเลยไม่ได้นะคะคุณต้องบริหารการเงินให้ดีเพราะงานคุณกำลังจะดีถ้าคุณบริหารการเงินดีอนาคตคุณรวยแน่นอนค่ะ เรื่องของความรักคนโสดคุณขาช่วงระหว่างนี้ปฏิเสธทุกช่องทางของความรักคุณช่วงนี้ปฏิเสธก่อนเพราะความรักไม่ใช่เวลาสำหรับช่วงนี้โดยเฉพาะคนโสดค่ะแต่ถ้าเกิดคุณดื้อนะคะเขาเรียกว่าเจ็บและไม่จำค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยกำลังคุยกันในเรื่องการแต่งงานกำลังคุยกันในสิ่งต่างสำหรับใครที่ชีวิตคู่อยู่กันมานานแล้วแต่ไม่เคยเซอร์ไพรส์คุณเซอร์ไพรส์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะคุณขาจะมีสิ่งดีๆมากมายสำหรับใครที่ตรวจสุขภาพแล้วแข็งแรงแล้วก็ไม่มีลูกค่ะช่วงระหว่างนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณสามารถมีลูกและมีโอกาสมีลูกได้เอาง่ายๆชีวิตคู่สมความปรารถนามีโอกาสมั่นหมายมีโอกาสมีลูกสมดังตั้งใจค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะต้องระมัดระวังค่ะช่วงระหว่างนี้แนะนำนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะรบกวนเลยค่ะคุณขาไปตรวจสุขภาพนิดนึงตรวจสุขภาพช่องท้องดูสิ่งต่างมากมายคุณขาตรวจซะหน่อยค่ะแล้วอะไรจะดีขึ้นเดียนเชื่อแบบนี้ค่ะคุณพยายามจะดูแลสุขภาพอยู่แล้วล่ะแต่ตรวจหน่อยแล้วอะไรจะดีค่ะของมงคลจากเพจกันจนมาแล้วนะคะคุณขาส่วนของการ์ดรวยคุณขาสามารถจะติดไว้ในตรงโทรศัพท์ด้านหลังก็ได้พกใส่กระเป๋าสตางค์ก็ได้นะคะเสริมความร่ำรวยค่ะคุณขาอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นคำอวยพรที่ดีคำว่ารวยเพื่อความสบายใจและความรุ่งเรืองร่ำรวยคุณขาสำหรับใครนะคะสนใจอยากจะจับจองของมงคลนะคะเข้าไปที่เพจกันจนหรือติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะดวงประจำเดือนมิถุนายน1-30 นี้ดวงการงานต้องบอกคุณขาทำอะไรก็สะสางไม่เสร็จคุณต้องสะสางใจคุณเองคุณขาต้องบอกแบบนี้ค่ะงานเนี่ยไม่มีวันหมดหรอกค่ะเพราะงานจะมีงานใหม่เข้ามาเรื่อยๆงานเก่าก็อาจจะคงค้างอยู่เดียนแนะนำคุณแบบนี้ค่ะด้วยตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีภาวะที่รู้สึกลำดับในส่วนของงานเนี่ยไม่ได้ช่วงระหว่างนี้แล้วคุณเลือกที่จะไม่พูดกับเจ้านายคุณไม่เลือกที่จะคุยกับหัวหน้างานคุณต้องคุยนะคะว่าคุณตอนนี้งานแน่นมากอยากหาคนเข้ามาช่วยถ้าคุณไม่พูดเลยคุณอาจจะผิดได้นะคะเดียนแนะนำเลยค่ะ พูดเถอะค่ะแล้วคุณจะโชคดีในเรื่องของงานไม่งั้นเมื่อผิดพลาดเนี่ยคุณอาจจะโชคร้ายโดนติเตียนโดนตำหนิเกิดจากการที่คุณไม่ปฏิเสธในส่วนของงานหรือคุณต้องปรึกษาเขาหน่อยแล้วล่ะค่ะหัวหน้างานเพื่อที่จะให้เขารู้ว่างานคุณเยอะเพื่อจะเคลียร์มันไปได้นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะคุณขาจะมีโอกาสดีเดียนแนะนำแบบนี้ให้คุณหากคนที่เกิดวันศุกร์นะคะไปขอพรองค์พระชัยเทพเจ้าแห่งการเงินนะคะไปขอองค์พระสังกัจจายนะคะเรื่องของการเงินที่ดีคุณขาสองพระองค์นี้คุณลองไปขอดูนะคะคุณอาจจะดูภาพพักหน้าจออธิษฐานจิตผ่านโทรศัพท์มือถือถ้าเดินทางไปไม่ได้คุณขาคุณขอเลยค่ะดวงการเงินเมื่อขอเรื่องการเงินคุณมีแนวโน้มที่ดีแล้วที่สำคัญโชคลาภเรื่องการเงินคุณมาในเรื่องราวของสายหมู่ทำดีๆแล้วเลิศนะคะคุณขา เรื่องของความรักสำหรับคนโสดค่ะคุณขาคุณอิจฉาจังเลยอ่ะคุณขาคุณมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาจีบนะคะคุณจะเจอความรักที่มีคนเนี่ยมอบความรักกันคุณโดยเฉพาะคนที่น้อยกว่าคุณดูดีๆค่ะถ้าเกิดคุณไม่ชอบควรจะปฏิเสธนะคะหลายคนโดยส่วนใหญ่สเปคไม่ใช่เด็กแบบนี้ค่ะถ้าคุณไม่ปฏิเสธคุณฝืนและความรักจะมีประเด็นอย่าเด็ดขาดคุณขาแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกดีอยากจะลองคบก็ไม่มีปัญหาเพราะเด็กมากนะคะคุณที่จะเข้ามาจีบคุณในชีวิตค่ะนั้นฝากคุณด้วยนะคะสำหรับใครโสดความรักถ้าแบบเด็กมากเกินไปปฏิเสธนะคะให้เขาไปมีโอกาสที่ดีค่ะเรื่องของชีวิตคู่นะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์บอกเลยคุณขาช่วงระหว่างนี้ชีวิตคู่วางแผนดีๆค่ะเพราะชีวิตคุณกำลังจะเดินไปสู่ภาวะที่ดีที่ผ่านมาเนี่ยหงุดหงิดใจกันคุณขามีเรื่องเอฟเฟกต์กันบ้างมีเรื่องไม่คุยกันบ้างมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่เพราะที่คุณเลิกกันไม่ได้เนี่ยเพราะความดีมันค้ำคอค่ะเขาก็ดีเราก็ดีชีวิตมีความดีอยู่ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณขาจากความดีกลับกลายเป็นความเข้าใจกันมากขึ้นเดียนเชื่อว่าชีวิตคู่ของคนที่เกิดวันศุกร์กำลังจะดีค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะภาวะชีวิตพักผ่อนน้อยคุณขาช่วงระหว่างนี้พักผ่อนให้เพียงพอสำหรับคนเกิดวันศุกร์หากพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วเลือกในเรื่องที่ถ้าเครียดก็ตัดมันออกไปบ้างคุณขาความเครียดเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีภาวะชีวิตที่มีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพค่ะของมงคลจากเพจกันจนมาแล้วนะคะคุณขาคุณที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะมีความเป็นมงคลมากมายค่ะเริ่มจากอะคริลิกรวยก่อนเลยนะคะคุณขาใครนะคะอยากมีอักษรรวยมีความเป็นมงคลวางไว้โต๊ะทำงานวางในตู้เซฟค่ะเสริมความเป็นมงคลความร่ำรวยมีความหมายที่ดีค่ะนะคะสำหรับใครนะคะสนใจอยากจะจับจองของมงคลนะคะเข้าไปที่เพจกันจนหรือติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะดวงประจำเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่1ถึง30นะคะโดยเฉพาะเรื่องการงานค่ะ การงานต้องบอกมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จคุณขาเรียนให้ทราบเรื่องข่าวดีคุณอาจจะมีโอกาสได้งานใหม่ตามที่คุณสมความปรารถนาวางไว้คุณอาจจะมีการปรับตำแหน่งการแข่งขันข้าราชการหรือการสอบหรือการที่คุณจะโยกย้ายตัวเองไปต่างประเทศเนี่ยคุณขาจังหวะนี้ดีมากเลยคุณขาโดยเฉพาะใครที่มุ่งหวังตัวเองอยากจะไปทำงานที่อเมริกาไปทำงานต่างประเทศรอวีซ่าต่างๆเรียนแนะนำแบบนี้ค่ะให้คุณไปตั้งจิตอธิษฐานนะคะที่ณศาลหลักเมืองใกล้บ้านคุณค่ะขอให้เราเนี่ยได้โยกย้ายให้มีโอกาสได้ทำงานได้มีโอกาสวีซ่าผ่านขอให้มีโอกาสทำงานต่างประเทศเพียงเท่านี้เรื่องการงานคุณจะได้เดินทางทันทีค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะคุณขาช่วงระหว่างนี้นะคะเบาๆหน่อยคุณขาเบาๆหน่อยแต่ดิฉันก็เตือนคุณได้นะคะแต่ตัวเองบางทีก็ไปไม่รอดค่ะเพราะกิเลสบางทีมันมีความรู้สึกฉันอยากซื้ออยากได้อยากมีและอยากเป็นแนะนำแบบนี้นะคะคุณขาช่วงการเงินช่วงนี้เนี่ยงดใช้จ่ายทุกชนิดที่เป็นของฟุ่มเฟือยค่ะไม่นั้นคุณจะมีภาระระยะยาวนะคะดูดีๆค่ะแค่เดือนเดียวเท่านั้นคุณขาทำจิตใจให้แบบปลงปลงปลงและปลงนะคะอย่าซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็นเท่านั้นเองการเงินคุณจะดีไม่งั้นคุณอาจจะสะดุดได้จ้ะเรื่องของความรักคนโสดคุณขาดูดีๆค่ะคุณขาระวังนะคะคุณจะเจอประเด็นรู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกค่ะคุณขาเพราะชีวิตของคนโสดเนี่ยฮะคือคุณเนี่ยเป็นคนดีคนเกิดวันเสาร์โดยส่วนใหญ่ปฏิเสธไม่เป็นคนเกิดวันเสาร์เป็นคนใจอ่อนนะคุณขาพอได้รักแล้วเนี่ยโอ้ยคุณเอ้ยปฏิบัติพัดวีเต็มที่ค่ะคุณขาทั้งที่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่จริงใจกับเราแต่คุณรู้สึกว่าคุณให้อะดังนั้นปีนี้โดยเฉพาะเดือนมิถุนาตลอดทั้งเดือนเนี่ยระมัดระวังนิดหนึ่งคุณอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วแล้วคุณโดนหลอกอยู่สองคุณโดนหลอกหาผลประโยชน์จากความรักต้องระมัดระวังเอาง่ายเดียนแนะนำให้ปฏิเสธถือว่าดีที่สุดค่ะ เรื่องของชีวิตคู่ค่ะช่วงระหว่างนี้รุนแรงหน่อยกับคำพูดคำจาคุณจะโต้คารมมัธยมศึกษากันมากขึ้นเดี๋ยวแนะนำแบบนี้นะคะต้องคุยกันให้ดีค่ะคุณขาเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะช่วงระหว่างนี้ความรักเนี่ยคือลิ้นกับฟันมันเยอะมากค่ะคุณขาพอคุณคบกันมานานเนี่ยการให้เกียรติกันน้อยลงคุณต้องมองกลับย้อนกลับไปในวันแรกกันให้ได้ค่ะว่าคุณรักกันยังไงไม่งั้นเนี่ยความรักนะคะตีกันละนาวเลยชีวิตคู่ช่วงนี้นิ่งไว้ใครร้อนมาเราเย็นไปนะคะอะไรที่เลือกจะแบบไม่เจอปะทะได้ฉันเชื่อว่าความรักชีวิตคู่จะผ่านมันไปได้ค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะคุณขาดูแลตัวเองนิดหนึ่งคุณขาเพราะตัวคุณเองเนี่ยค่ะเป็นคนที่ทุ่มเทกับเรื่องงานทุ่มเทกับเรื่องชีวิตจนทำให้คุณพักผ่อนน้อยคุณสังเกตไหมคะช่วงระยะหลังปี 2566เนี่ยปีกระต่ายเขาเรียกกระต่ายตื่นตูมไงทำให้ทุกๆคนโดยส่วนใหญ่พักผ่อนน้อยเป็นคนที่โดยส่วนใหญ่ชีวิตเนี่ยมีเรื่องเครียดต้องเครียดตลอดเวลาหรือมีเรื่องต้องคิดตลอดเวลาจนทำให้คุณเนี่ยพักผ่อนน้อยชีวิตมีปัญหาพักผ่อนให้มากดูแลตัวเองให้ดีแล้วชีวิตจะมีความสุขโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพค่ะของมงคลจากเพจกันจนมาแล้วนะคะคุณขาคุณที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะมีความเป็นมงคลมากมายค่ะเริ่มจากอะคริลิกรวยก่อนเลยนะคะคุณขาใครนะคะอยากมีอักษรรวยมีความเป็นมงคลวางไว้โต๊ะทำงานวางในตู้เซฟค่ะเสริมความเป็นมงคลความร่ำรวยมีความหมายที่ดีค่ะนะคะสำหรับใครนะคะสนใจอยากจะจับจองของมงคลนะคะเข้าไปที่เพจกันจนหรือติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง